สวัสดีค่ะครูแตนนะคะ วันนี้ครูแตนจะมาเตือนภัยสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันตรายนั้นมีอยู่ทุกที่เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ เหมือนกับเหตุการณ์ที่ครูแตนเพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ดีนะที่ครูแตนมีการป้องกันตัวเองค่ะ โดยการมีเพื่อนคู่ใจ เป็น นี่ค่ะ หมวกกันน็อก นี่ขนาดครูแตนใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รอยนะคะ รอยที่ขูดกับพื้นถนนนะคะ ยังเยอะขนาดนี้ ทุกคนลองจินตนาการดู ถ้าครูแตนไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกใบนี้ หน้าครูแตนจะเป็นอย่างไร และครูแตนก็มีเพื่อน อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คู่ใจ ก็คือถุงมือครูแตนจะใส่ถุงมือทุกครั้งที่ขับรถนะคะ ใครหลายๆคนที่เห็นครูแตนใส่ถุงมือใช่ไหม เขาก็คิดว่าครูแตนกลัวดำ ครูแตนกลัวจะผิวไม่สวย แต่จริงๆแล้วใช่ค่ะ ครูแตนกลัวดำด้วย กลัวผิวไม่สวยด้วย เพราะว่านี่ขนาดครูแตนใส่ถุงมือนะคะ รอยช้ำยังขนาดนี้นะคะ ถ้าครูแตนไม่ใส่ถุงมือ นี่คือสภาพของถุงมือนะคะ แล้วลองจินตนาการดูว่ามือครูแตนจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ มือครูแตนจะเป็นยังไง ถ้าครูแตนไม่ได้ใส่ถุงมือ อีกข้างหนึ่งค่ะ นี่คือรอยเลือดนะคะ นี่นะคะ ถ้าครูแตนไม่ใส่ถุงมือ เป็นไงคะ มือครูแตนคงไม่ได้ใช้งานได้ปกติแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเลือดจากคางนะคะ ออกเป็นแผลลึกนะคะ เนื่องจากโดนตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้นะคะ มีส่วนดีก็ต้องมีส่วนเสียนะคะ ก็ต้องเลือกเอาว่าจะโดนทางหน้าหรือโดนแค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นแผลลึกนะคะ ครูแตนก็เย็บไปสามเข็มค่ะ แล้วก็ครูแตนนะคะก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตเพื่อป้องกันความร้อนนะคะ แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุแบบนี้ สังเกตได้ว่าที่แขนครูแตนจะไม่ได้รับอะไรเลย ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะคะ แค่ปวดเมื่อยตามแขนเท่านั้นเองนะคะไม่มีรอยแผลเลยนะคะ แล้วก็กางเกงที่ครูแตนใส่นะคะ เวลาขับรถเนี่ยครูแตนก็จะเน้นเป็นกางเกงขายาวนะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่หนา เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ก่อนล่วงหน้า ทุกคนสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนในการที่เราใช้รถใช้ถนน เราไม่ได้ใช้ถนนคนเดียวในโลกนี้นะคะ มีหลายคนที่ใช้ถนนร่วมกับเรา และเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดกับเราเมื่อไหร่ครูแตนเลยต้องเซฟตัวเองนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้มือ ใช้ร่างกาย ใช้ใบหน้าในการ ทำงานนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ เราจะไม่ปล่อยให้ใครมาลำบากเพราะเรานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นผู้ที่ดูแลตัวของคุณเองนะคะ ก่อนที่จะให้คนอื่นมาดูแล สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูแตนจะออกมาเตือน เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนฟังนะคะว่า ถ้าครูแตน ไม่ใส่หมวกกันน็อกใบนี้ ไม่ใส่หมวกกันน็อกหนาๆแบบนี้ เซฟดีขนาดนี้ ไม่ใส่ถุงมือนะคะ แล้วไม่ใส่กางเกงขายาว ไม่ใส่แจ็คเก็ต ไม่ใส่ถุงเท้า รับรองเลยค่ะ ไม่มีครูแตนมานั่งพูดอยู่ตรงนี้แน่นอน ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแตนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ